ครับต่อไปจะเป็นการขายทอดตลาดในล็อตที่ 6/2565 นะครับเดี๋ยวเชิญพบกับผู้อ่านประกาศครับ
ลำดับที่8ค่ะถ้าตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอเอาใบแทนเองสามารถดำเนินคดีหมายเลขแดงที่ผบ1404/2552ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายสุวัฒน์ม่วงศิริจำเลยที่1หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายสุกิจม่วงศิริผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายสุรชัยม่วงศิริในฐานะผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายสุรินทร์ม่วงศิริในฐานะผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายสุภาพม่วงศิริในฐานะผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 37,500 บาท
ลำดับที่8นะครับราคาเริ่มต้น 27,000 บาทครับเพิ่มครั้งละน้อยกว่า 1,000 บาทครับวางรับประกัน 5,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญไปครับ ไม่มีผู้รับราคางดขายครับ
ลำดับที่11ค่ะถ้าต่อต้องชื่อต้องสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยการจำนองติดไปผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองติดไปด้วยและมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอเอาไปแทนเองสามารถธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบอี 226/2563ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนางสาวริญญารัตน์จิตติวงศาธิจำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะมานะคะถือบัตรสีส้มเลข175ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 403,466.52 บาท ภาระหนี้จำนองในวันที่ 22 ตุลาคม 2563 เป็นเงินจำนวน 387,000 บาท
ลำดับที่11ครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นที่ 50,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่กว่า 2,000 บาทครับวางรับประกัน 5,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญไปครับ0102รับราคาครับ
ห้องชุดบางสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดที่จะขายห้องชุดเลขที่ 158/4 อาคารชุดบ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียน 2/1 แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเนื้อที่ห้องชุดประมาณ 30.43 ตารางเมตรสภาพชุดสำหรับพักอาศัย
ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลข0102ครับราคา 50,000 บาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับเชิญไปได้เลยนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ 50,000 บาท1 50,000 บาท1 50,000 บาท1 50,000 บาท2 50,000 บาท2 50,000 บาท2ตอนนี้ราคาอยู่ที่พื้นป้ายหมายเลข0102ครับราคา 50,000 บาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีเลยครับ 50,000 บาท3ท่านไม่ขายให้พื้นป้ายหมายเลข0102ครับราคา 50,000 บาทครับ
ลำดับที่15ขายทอดตลาดห้องชุดโดยการจำนองติดไปผู้ซื้อได้ต้องรับภาระได้จำนองติดไปด้วยสาขาธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ 4466/2562 บริษัทแบงก์กรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนางสาวสรัญญานามสอนจำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะธนาคารออมสินผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 1,726,876 บาทภาระหนี้จำนองในวันที่ 5 มกราคม 2564 เป็นเงินจำนวน 1,655,414.27 บาท
ลำดับที่15ครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่กว่า 2,000 บาทครับวางรับประกัน 5,000 บาทครับ มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดราคางดขายครับ
ลำดับที่ 24 ขายทอดตลาดห้องเช่าด้วยปลอดการจำนองศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ9278/2559 บริษัทเทสโก้คาร์เซอร์วิสจำกัดโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะนายสถาพรกิติสุขจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะธนาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ มานะคะถือบัตรสีส้มหมายเลข130ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 303,600 บาท
ลำดับที่ 24 ครับราคาเริ่มต้น 220,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า 5,000 บาทครับวางหลักประกัน 25,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่ 25 ขายทอดตลาดห้องเช่าด้วยการจำนองติดไปผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองไปด้วยศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ7890/2558 บริษัทเมืองกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางอุศนีชลินทุจำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 364,854 บาทภาระหนี้จำนองในวันที่ 30 กรกฎาคม 2563 เป็นเงินจำนวน 46,585 บาท 23 สตางค์
ลำดับที่ 25 ครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 210,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า 5,000 บาทครับวางหลักประกัน 25,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่ 27 ขายทอดตลาดห้องเช่าตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องเช่าด้วยกันโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกไปแทนเองศาลจังหวัดกาญจนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ202/2559 บริษัทแม็กเนตกรุ๊ปจำกัดโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาวอรวรรณถิ่นฐานจำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 336,732 บาท
ลำดับที่ 27 ครับราคาเริ่มต้น 240,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า 5,000 บาทครับวางหลักประกัน 25,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่ 28 ค่ะถ้าต่อห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกไปแทนเองศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขที่ผบ1118/2559 บริษัทซิตี้ลีสซิ่งจำกัดโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะนายชานนท์รักประสิทธิ์จำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาวสุธิดาขันสันเทียผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 302,760 บาท
ลำดับที่ 28 ครับราคาเริ่มต้น 220,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า 5,000 บาทครับวางหลักประกัน 25,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่ 29 ค่ะ ทอดตลาดห้องเช่าด้วยปลอกการจำนองศาลจังหวัดหนองคายคดีหมายเลขแดงที่ผบ3906/2560ธนาคารออมสินโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนางสาวณัฐมนต์บุญสายจำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 377,844 บาท
ลำดับที่ 29 ครับราคาเริ่มต้น 270,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่ได้กว่า 5,000 บาทครับวาระประกัน 25,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่ 31 ค่ะทอดตลาดที่ดินโดยไม่มีภาระจำนองศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ1422/2561บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนางสาวสุดสงวนยิ่งสกุลจำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 392,000 บาท
ลำดับที่ 31 ครับราคาเริ่มต้น 280,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่กว่า 5,000 บาทครับวาระประกัน 25,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่ 33 ค่ะทอดตลาดห้องเช่าด้วยปลอกการจำนองศาลจังหวัดสมุทรปราการคดีหมายเลขแดงที่ผบ2510/2558บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัดโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายมานะคะถือบัตรสีเหลืองหมายเลข0021นายประกรณ์เอกอรัญพงษ์จำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะบริษัท LSF Thailand จำกัดผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีเหลืองหมายเลข0021เป็นบริษัทเป็นผู้รับจำนองใช่ไหมคะ จำเลยบริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัดโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะราคาเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กรมบังคับคดีล้มละลายสี่หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 687,875 บาท
ลำดับที่ 33 ครับราคาเริ่มต้น 620,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่กว่า 20,000 บาทครับวางรับประกัน 50,000 บาทครับมีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายครับ 0353 ราคาครับ
ห้องชุดที่จะขายห้องชุดเลขที่ 10/64 อาคารชุดสมาร์ทคอนโดพระราม 2 แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเนื้อที่ห้องชุดประมาณ 26.53 ตารางเมตรสภาพห้องชุดสำหรับพักอาศัย
ครับราคาอยู่ที่ผู้ถือเป็นป้ายหมายเลข 0353 ครับราคา 620,000 บาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ 0021 ให้เพิ่มครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลข 0021 ครับราคา 640,000 บาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ จะไปได้เลยนะครับ 0353 0353 ให้เพิ่มครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่พื้นป้ายหมายเลข 0353 ครับ 0021 ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่พื้นป้ายหมายเลข 0021 ครับราคา 680,000 บาทครับ มีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ 680,000 บาท 1 680,000 บาท 1 680,000 บาท 1 0353 ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0021 ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่พื้นป้ายหมายเลข 0021 ครับที่ราคา 720,000 บาทครับ เสนอเพิ่มอีกไหมครับยกป้ายได้เลยนะครับ 720,000 บาท 1 720,000 บาท 1 70353 ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่พื้นป้ายหมายเลข 0353 ครับ 740,000 บาท 1 740,000 บาท 1 740,000 บาท 1 0021 ครับ 760,000 บาท 1 760,000 บาท 1 760,000 บาท 1 760,000 บาท 2 760,000 บาท 2 760,000 บาท 2 ตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้เดินป้ายหมายเลข 0021 ครับที่ราคา 760,000 บาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีนะครับ 760,000 บาท 3ก็ไม่ขายให้ผู้ป้ายหมายเลข 0021 ครับที่ราคา 760,000 บาทครับ
ลำดับที่ 35 ขายทอดตลาดชุดด้วยปลอดการจำนองศาลจังหวัดเพชรบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ 1154/2553 กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนางสาวปาพิชยาหลิมนุกูลจำเลยที่1หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนางสาวปริยาพรหลิมนุกูลผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริการขายนะคะธนบัตรสีส้มหมายเลข138ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 949,050 บาท
ลำดับที่ 35 ครับราคาเริ่มต้น 670,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่กว่า 20,000 บาทครับวาระประกัน 50,000 บาทครับมีท่านใดสนใจและราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่ 42 ขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกแบบแทนเองศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ 2364/2556 บริษัทแบบกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายสุรสิทธิ์บุญยดิตจำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายสำมุกแสงช้างผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายสุพัฒน์จงประเสริฐผู้ซื้อเดิมหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 742,500 บาท
ลำดับที่ 42 ครับราคาเริ่มต้น 520,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่กว่า 20,000 บาทครับวาระประกัน 100,000 บาทครับมีท่านใดสนใจและราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีเพศราคางดขายครับ
ลำดับที่ 46 ค่ะทอดตลาดห้องชุดด้วยปลอดการจำนองศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ 3152/2560 ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนายวันเฉลิมโลกโบจำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชนพร้อมจำนองหรือผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 1,786,979 บาท 50 สตางค์
ลำดับที่ 46 ครับราคาเริ่มต้น 1,260,000 บาทเพิ่มครั้งละน้อยกว่า 50,000 บาทครับวาระประกัน 150,000 บาทครับมีท่านใดสนใจและราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่54ค่ะทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ1294/2559บริษัทธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนโจทก์และนายหาผู้รับจำนองผู้แทนบริการขายนะคะถือบัตรสีส้มเลข138นางสาวพรทิพาสุจิตวัฒนสุขจำเลยที่1ผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนางสาวพรเพ็ญสุจิตวัฒนสุขจำเลยที่2ผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 2,149,200 บาท
ลำดับที่54ครับราคาเริ่มต้น 1,510,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่กว่า 50,000 บาทครับวาระประกัน 150,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญออกไปครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่57ค่ะทอดตลาดชุดรูปแบบการจำนองศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบ2704/2562ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์และนายถามผู้รับจำนองผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะนางสาวจันทยาลิ้มไพละหงจำเลยที่1ผู้แทนบริการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี 2,372,625 บาท50 สตางค์
ลำดับที่57ครับราคาเริ่มต้น 1,670,000 บาทเพิ่มครั้งละไม่กว่า 50,000 บาทครับวาระประกัน 150,000 บาทครับมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญออกไปครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ